ใช่
Subscribe, like, share, click the bell.
ใจเอ๋ ใจเอ๋ ชมสวัสดีครับช่องป้าหมายนะครับมาเที่ยวตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์
มาเที่ยวมาถ่ายรูป
มาชมบรรยากาศคนแก่ขายของ
บรรยากาศ
<laughs> ร้านพี่หมวยถ่ายไปแล้วได้เบอร์โทรไปแล้วเหลือยาย ยายมีอะไรให้ผมชมวันนี้ ไปยายไปไหนมานะสัมภาษณ์กัน
ยายไปวัดมาค่ะ
อ๋อไปทำวัดไปทำบุญมาเนาะ
ไปทำบุญมา
ศาสตร์น้อยศาสตร์ใหญ่บ้านเรา เขาเรียกศาสตร์อะไรใหญ่
อันนี้ไม่ใช่ศาสตร์อันนี้ไป
ยังไม่ถึงแดแต่เนาะ ยังไม่ถึงดนตา
ที่ไปวันนั้นไป วันครบรอบของ พระอาจารย์
อ๋อทำบุญให้พระอาจารย์
จ้า
อ๋อ
จ้า
มีอะไรให้ชมเนาะ
สวย
ได้มาใหม่ๆใช่ไหม
ๆจ้า
โอ้สีสวยใหญ่เท่าไหร่ยายผืนนี้
3,500
3,500
เป็น4 เมตร
ทำไมมันถึงแพงใหญ่
เป็นชุด
มันเป็นชุดเหรอ 3,500เนาะ
จ้า
เขาเรียกลายอะไรครับยาย
ดอกพิกุล
ดอกพิกุล 3,500ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงยายแป๊บนึง ดอกพิกุล 3,500ยายตะกุกมีอะไรอีก
อันนี้จะดอกขาวอันนี้จะดอกจะนี่พิกุลเหมือนกันแต่อันนี้มันจะดอกเหลือง
ดอกขาวใช่ไหม ดูแค่นี้แหละ เท่าไหร่ยายเท่านี้เท่ากัน
จะ จะ
ราคาเท่ากันกี่ตะกอยาย
สาม
3ตะกอ
อันนี้จะมีชื่อมันจะมี
อ๋อ สวยเนาะลายเล็กๆสวยเนาะ
จ้ะ
สวย 3,500เนาะ
จ้ะ
สีทองเนาะยายเนาะสีเหลืองสีทองเนาะ
จ้ะ
ออกทองเหลืองๆ สวยงามผืนนี้ วันนั้นผืนไอ้ที่ดูแดงๆอะยายเขาอยากดูเขาอยากได้นะเขาให้
อันแดงแดงไหน
เขา แดงๆผืนเล็กๆที่ว่าพันเท่าไหร่ยายวันนั้นน่ะ ไม่เป็นผ้าสิ้นแดงๆอ่ะที่ชุดนี้เออวันนั้นเขามาดูเขาจะ
อย่างนี้เหรอ
ในช่องเขาอยากได้ตรงนี้แหละเออเขาจะช่วยยายซื้อให้มาตามเบอร์โทรยายเนี่ย เนี่ยผืนนี้แหละเท่าไหร่นะ
อันนี้1,500จ้ะ
เออ 1,500เนาะ
จ้ะ เป็นไร
สีแดงสีอะไรอีกที่สวยนี่ตัวนี้แหละเออนี่แหละยาดูไม่ต้องเปิดก็ได้ดูแค่หัวมันเลยแค่นี้แหละ เท่ากันเนาะวันนี้เนาะ
จ้าจ้า
สีแดงแรงฤทธิ์
จ้า แม่ต้องไป
จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน
จ้า
ชอบสวย
อันนี้ม่วงชมพู
ม่วงชมพู ราคาเท่ากันเนาะ
จ้า
ม่วงชมพู 1,500เท่ากันเนาะ
จ้า
อ๋อ ยายขอเบอร์โทรดิ
โทร088
088
077
077
2262
2262ยายบ้านตะกูกเนาะ
จ้า
ตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์ท้ายตลาดหอนาฬิกา เดินเข้ามาก็อยู่ตรงนี้แหละ มีร้านขนมจีนขายดีด้วยใครมาเที่ยวก็มากินขนมจีนซื้อผ้าไหม ไปชมบรรยากาศบขส.สุรินทร์ มีร้านพี่หมวยถ่ายไปแล้วร้านนู้นก็ถ่ายไปแล้ว ชมบรรยากาศตรงนี้ คิดว่าฝนตกยายไม่มา
มา
มาเนาะไปไหนไม่ได้อันนี้เท่าไหร่ยาย
1,500เหมือนกัน
ชุดนี้ 1,500เนาะสีอะไรเนี่ย
สีฟ้า
สีฟ้า คุยเอาเลยยายเด้ออยากได้เดี๋ยวเขาโทรมาหาก็ยายก็โทรคุยเอา
จ้าจ้า จ้าจ้า
มีอะไรอีกเนาะสีอะไรอีกที่สวยสีเขียวอะไรยายนี่ เหมือนกันเหรอ
จ้านี่1,500เหมือนกัน
1,500เหมือนกันเนาะ ขายของถูกไว้ก่อน ของแพงก็มี
ของเพลงก็มี
ของแพงก็มีอยากได้ลายแบบไหนถามยายได้เนาะ นี่เท่าไหร่ยายเนี่ย
ลองมารัวเลย
เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตอนนี้1,600ค่ะ
เขาเรียกอะไรลายอะไรยาย
ลายเตางับ
ลายตามงับ 1,600 โอ้ถูกกว่านี้มีอีกไหม
จ้า
ไม่มี
<laughs>
1,600ลายเตางับ
จ้า
อยากได้ก็ติดต่อยายเบอร์โทรให้แล้ว
จ้า
อุดหนุนยายได้มีหมากด้วย
มีมามี
มีหมากมีพลูยายขายทุกอย่าง
จ้า
ทุกอย่างวันนี้นอนขายด้วยไหมขายนอนขาย ยายขายดีไม่นอนขายเลยเนี่ย
ขายดีจ้า
ขายดีจะนอนขายเนาะ <laughs> อันนี้ก็ขายหมากขายพลูขายผ้าไหม พี่หมวย ตลาดใหญ่ เทวดาไม่มาเนาะ
เทวดาวันนี้เทวดาอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้าน
มาไม่ได้เทวดาเข้าแต่บิ๊กซี
อ๋อชอบบิ๊กซี <laughs> ได้เบอร์ยายแล้วได้มาเที่ยวตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์ ร้านขนมจีนขนมจีนนี่อร่อยมากขาประจำผม <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับที่รับชมครับ
มีหลายลายหลายลาย
มีหลายลายลายมีเยอะนะยายเนาะ
จ้าเลือกเอาเลย
มีเยอะ เลือกเอาเลยเยอะแยะ ว่างๆเดี๋ยวมาดูให้อีก
จ้า
ใช่
Subscribe, like, share, click the bell.
ใจเอ๋ ใจเอ๋